เอาเลยครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมเพียบภาพ Studio อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปเก็บเลเวลต่อนะครับจากตอนที่แล้วนะครับที่ผมเก็บเลเวลไว้นะครับอยู่ที่เลเวลสามสิบห้านะครับ ซึ่งผ่านมาทั้งหมดห้าวันแล้วครับเพราะว่าวันนั้นผมเวลไว้ในวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบหกแล้วตอนสี่โมงนะครับเป็นวันหยุดผมก็เลยจะมาเก็บมาเก็บเลเวลต่อนะครับ แต่ว่านะครับสร้อยคูณสองที่เขาแจกมาตอนต้นเกมนะครับหมดเวลาไปแล้วครับตอนนี้นะครับ เราจะทำยังไงกันดีนะครับเราก็ต้องไปหาซื้อสร้อยคูณนะครับแต่สร้อยคูณเนี่ย ทีนี้มันจะเป็นสร้อยคูณสามนะครับที่เราต้องลงทุนอีกแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากเก็บเลเวลไวนะก็ซื้อไปเลยครับอ่านี่ครับให้เรามาดูที่ตะกร้าตรงนี้นะครับของออนไลน์นะครับแล้วก็มาดูที่ของค่าเพิ่มประสบการณ์ตรงนี้ครับอ่านี่ครับก็จะเป็นสร้อยตัวนี้นะครับหกชั่วโมงครับนี่ครับสิบห้า point นะครับเป็นสร้อยเอามาใส่ ตรงนี้นะครับแทนที่ของเก่าคูณสองนะครับเป็นคูณสามนะครับ แล้วก็ยังมีอีกชิ้นหนึ่งครับก็คือเป็นกำไลครับนี่ครับกำไลตัวนี้นะครับบวกคูณค่าประสบการณ์ไปอีก หนึ่งจุดห้า นะครับเท่ากับว่าถ้าเราใส่สองอันนี้ทั้งเซตนี้นะครับเราก็จะได้ อี พี มากขึ้นนะครับเป็น สี่จุดห้า เท่านะครับ อันนี้สามครับอันนี้อีก หนึ่งจุดห้า นะครับ โอเคก็รวมๆก็สามสิบห้า point นะครับหรือว่าเราจะไปซื้อผ่านพ่อค้านะครับก็ลดไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับเราก็หาดูราคามือสองที่เขาขายนะครับตามตลาดเนี่ยครับเขาซิปมาโข่งขายนะครับสองร้อยห้าสิบนะครับหมดกี่โมงก็ว่าไปนะครับ อ่ะโอเค ผมขอไปหาสร้อยก่อนเลยกันนะครับอ่ะให้เรามาที่ตลาดนะครับแล้วก็วิ่งไปหานามิเหมือนเดิมครับ อ่ะเราก็คุยครับติดต่อเขาเลยครับเราต้องการอะไรนะครับผมต้องการสร้อยนะครับก็เขียนไปสร้อยคูณสามนะครับกับหูนะครับหกชั่วโมงนะครับเท่าไหร่ครับอ่าเขาก็จะบอกราคามานะครับแล้วก็โอนให้เขาเหมือนเดิมนะครับลดไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบสองบาทนะครับลงทุนอีกนิดนึงนะครับ อ่าโอนเรียบร้อยเลยครับเราก็เดลของจากเขานะครับเขาก็เดลให้เนี่ย อ่าโอเคครับตอนนี้สร้อยคูณของเราพร้อมใช้งานแล้วนะครับหกชั่วโมงนะครับ เราก็ได้เวลาไปเก็บเลเวลกันต่อนะครับไปทำภารกิจที่เหลือด้วยนะครับไปไปกันเลยดีกว่า
อ่าพอเราซื้อเสร็จนะครับเราก็ได้เวลาไปเก็บเวลกันต่อเลยครับหลอดเป็นสีแดงพอดีนะครับผมเปิดสร้อยไปเลยครับหกชั่วโมงครับแล้วก็หูนะครับอีกหกชั่วโมงครับไป วันนี้นะครับต้องเก็บเลเวลให้คุ้มค่านะครับกับของที่เราได้มานะครับ อ่าโอเคครับเขาให้เราวิ่งไปบริเวณ ห้องพัสดุนะครับแล้วก็วิ่งไป
อ่าให้เราเข้าไปที่ห้องพัสดุเลยครับเพื่อจะไปตี monster นะครับอุ้ย ตัวนี้ตีไปใหญ่แล้วอ่านี่ครับเราจะต้องมาตีเจ้าตัวนี้ครับ เจ้าหัวจุกสีเขียวนี่ครับเราก็ตีไปทั้งหมดนะครับสามสิบตัวนะครับอ่ะเปิดหมาด้วยครับเดี๋ยวลืมอีก ปึ๊บโอ้โหหมาผมเหลือยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ หมาไม่ใช่หมีเว้ยอ่ะตีไปครับอ่าผมจะลากมาเลยครับผมมี skill หมูนะครับ อ้าวได้กล่อง อี พี ครับล็อกไปด้วยครับ ระวังตายนะครับถ้าตายกล่องจะหายฮะ ตีไป เลเวลสามสิบเจ็ดแล้วครับไวไหมล่ะ คูณ สี่จุดห้า ครับ ขึ้นปึ๋งๆเลยฮะ
อ่าเรียบร้อยครับ ครบสามสิบตัวไปแล้วครับเมื่อกี้นะฮะนี่ฮะแล้วก็เลเวลผมสามสิบแปดเลยครับ ต่อไปนะครับผมจะไปตีตัวหมัดนะครับ หมัดสีม่วงนะครับ อยู่ข้างในห้องนี่นะครับ ห้องพัสดุเมื่อกี้ผมเห็นอยู่แบบๆอ่าไปตีมันเลย อีกสามสิบสี่ตัวนะครับ อ่า buff ก่อนครับ เราจะลากมันทีเดียวเยอะๆเลยฮะอ่าเราก็อัพด้วยครับ กดลงไปเลย เยอะเหลือเกินฮะ อ่าผมก็จะอัพ skill ด้วยนะครับ เพราะว่า skill สี่เจ็ดนะครับเขาต้องใช้ skill นี้สามนะครับขั้นสี่นะครับ ก็รับไปด้วยฮะ ได้แรงๆครับ โอเค เราเอาแค่อัพแค่ผ่าน skill ก่อนนะครับ ในช่วงแรกนะครับ เพราะว่า skill แรกๆเนี่ยเราไม่ควรอัพขั้นสุดยอดอยู่แล้วครับ เราจะต้องเก็บแต้ม skill นะครับ ไปใช้กับ skill level หลังๆนะครับ เพราะหลังๆเนี่ยเขาจะใช้แต้ม skill เยอะมากนะครับ skill หนึ่งนี่เป็นสิบแต้มเลยครับยังไม่รวมการอัพนะครับ เราต้องอัพขั้นถึงขั้นสุดยอดนะครับ บาง skill นะที่แรงๆนะครับ ฉะนั้นเราก็อัพให้มันถูกตั้งแต่แรกเลยครับ อุ้ยตาย อ้าวยาหมดครับคุณผู้ชม ไม่ <laughs> เป็นไร มีสร้อยคืนชีพครับ โอเคครับ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งภารกิจนะครับ เจ้าตัวฟูนะครับ สามสิบสี่ตัว โอเค ผมจะไปหาเจ้าตัวนี้ต่อไปครับ เขาบอกว่าอยู่บริเวณประตูทางออกนะครับ ลองไปดูกันครับ อ่า ผ่านตรงนี้ก็ส่งภารกิจเข้าไปด้วยครับ นี่ครับ ส่งให้หมดเลยครับ ที่เราทำมานี่ครับ ได้อะไรมั่งครับ ได้ลูกแก้วนะครับ ลูกที่สี่นะครับ สำหรับ quest เมื่อกี้นะครับ กวาดล้างสำเร็จนะครับ แก้วลูกที่สี่นะครับ โอเคไปต่อครับ พอเราส่งภารกิจเสร็จนะครับ ให้เราวิ่งไปแถวแถวทางออกสถาบันนะครับ เราจะไปทำ quest พวกนี้นะครับ แล้วก็จะไปรับภารกิจนี่นะครับ ออกจากสถาบันนะครับเขาให้ไปรับที่ตรงทางออกนะครับ แล้วก็วิ่งไป นี่ครับ เดี๋ยวเราจะต้องมาตีเจ้าตัวพวกนี้นะครับสามสิบหกตัวนะครับ เดี๋ยวไปรับภารกิจนู้นก่อนนะ เราก็รับภารกิจไปครับนี่ครับสองอันนะครับ รับไปเลย ภารกิจนะครับ ออกนอกเรียนนะครับ เขาจะให้เราตีเจ้าตัวอ้วนๆนะครับสิบตัวนะครับ ภายในเวลาสี่สิบนาทีนะครับ ย้ำนะครับว่าห้ามตายนะครับ ตอนที่เราตีตัวนี้สิบตัวนะครับ สี่สิบนาทีนะครับ ผมก็จะไล่ตีพวกนี้ไปด้วยครับ เรื่อยๆครับ อ่า skill นี้ครับ เราซื้อไปแล้วนะครับ นี่ครับ เราซื้อ skill นี้มาแล้วนะครับ เราก็ใช้ไปด้วยครับ skill หัวใจนะครับ ที่เราซื้อมาจากข้างในโรงเรียนนะฮะ เพิ่มแต้มเลือดตรงนี้ให้มากขึ้นนะครับ ได้ถึกๆครับ ใช้ศูนย์แต้มด้วย สิบเจ็ดตัวแล้วครับ เหลืออีกเยอะเลยครับ ตีต่อไป อ่า ผมจะเก็บพวก quest ให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมค่อยออกนะครับ แล้วใครที่แบบว่าไม่อยากมาทำตรงนี้นะครับ อยากออกไปเก็บเลเวลข้างนอกแล้วนะครับ ก็ไปก่อนได้ครับ เนี่ย ได้สิบตัวก็ไปได้เลยครับ อ่า เรียบร้อยครับผม ภารกิจออกนอกเรียนนะครับ พอเราตีครบภายในเวลาของเขานะครับ เราก็สามารถออกนอกเรียนได้เลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องวิ่งไปส่งเลยครับ แต่ผมยังไม่อยากออกนะครับ ผมจะเก็บไอ้เจ้าตัวนี้อีกสิบตัวนะครับ ตีต่อไปครับ
อ่าเรียบร้อยแล้วครับสามสิบหกตัวนะครับภารกิจสำเร็จไปแล้วครับอ่าพอเราตีเสร็จนะครับผมจะไปส่งภารกิจทั้งหมดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะไปออกนอกเรียนกันเลยครับ อ่ามาถึงแล้วก็กดส่งภารกิจไปเลยครับ ได้เลเวลมาด้วยครับไป ออกนอกเรียนได้แล้วครับตอนนี้ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอหยุดไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับตอนต่อไปจะพาไปทำอะไรกันนะครับอย่าลืมติดตามชมผมนะครับครับสวัสดีครับ